สกิลที่ฉันได้กลืนกินจากริกกี้ทั้งหมด สาม สกิล อย่างแรกคือหัวใจของชนชั้นสูง หัวใจของชนชั้นสูง S สร้างหินมานาในร่างกาย มานา สามสิบ สกิลที่สามารถสร้างหินมานา เพื่อช่วยให้ player ควบคุมการไหลของมานาได้อย่างอิสระ สกิลส่วนมากของริกกี้ได้รับผลพวงมาจากสกิลนี้เพียงสกิลเดียว เหตุผลที่เธอหมกมุ่น เรื่องที่อยู่ในระหว่างความเป็นมนุษย์และสัตว์ประหลาด ก็เพราะว่าเธอมีหัวใจของสัตว์ประหลาด สกิลที่สองคือ portal ที่เธอใช้หลบหนีจากออกัส Portal S สร้างประตูวาร์ปไปยังพิกัดที่กำหนด มานา หนึ่งร้อย หากทำเครื่องหมายไว้ล่วงหน้าที่พิกัดนั้นๆ การเดินทางข้ามมิติก็สามารถเกิดขึ้นได้ และอย่างสุดท้ายก็คือ Memorize S เปิดใช้งานเวทมนต์บันทึก มานา สามร้อย Memorize สกิลที่ช่วยให้เห็นทุกอย่างที่ถูกบันทึกไว้ในความทรงจำ นี่คือสิ่งที่ทำให้ริกกี้สามารถทำงานเป็นผู้ตรวจสอบของสมาคม player โลกได้
สกิล Memorize เป็นสกิลเฉพาะตัวของริกกี้นี่ player คิมแทยองทำไมถึงใช้มันได้ล่ะ
ไม่มีใครควบคุมมานาได้ชำนาญเท่าริกกี้แล้วนี่ครับ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะรู้วิธีถ่ายทอดสกิลด้วยเหมือนกัน ขอโทษนะริกกี้ ฉันไม่สามารถพูดถึงสกิลกลืนกินได้จริงๆ คงต้องขอยืมชื่อเธอสักหน่อยนะ
เออ
แล้วนายจะเอาอะไรให้เราดูผ่าน Memorize ล่ะ สิ่งที่ริกกี้บันทึกไว้ด้วย Memorize คือข้อมูลที่เธอค้นพบในขณะที่สืบสวนในปราสาทของออกัส ภาพของพวกสัตว์ประหลาดยังคงอยู่ระหว่างการวิจัย การถอดรหัสจึงจำเป็นต้องใช้เวลาอย่างมาก แต่เมื่อริกกี้ได้เห็นภาพบนผนัง เธอก็เข้าใจได้ในทันที ว่าผู้ที่นั่งอยู่ข้างออกัสคือเหล่าแกลนไดยุค ราชาอสูรออกัส ราชินีซักคิวบัส โรซาเรีย แวมไพร์ลอร์ดอิกมุน ราชาปีศาจเบลเซบับ ดราก้อนลอร์ดฮาซัส ราชาแห่งอาบิส ยอมุนกันเดอร์ ราชาแห่งท้องฟ้า รูซิเฟอร์ เจ็ดแกรนดยุคยื้อแย่งอาณาเขต และสูญเสียเขตแดนกันไปมา ปกครองอาบิสด้วยสมดุลที่เปราะบางยิ่ง แต่ บนบัลลังก์ที่ว่างเปล่า บนระดับสูงสุดคือใครกันล่ะ
เจ้ามาได้ไกลทีเดียว เจ้าเศษเนื้อ ฮะ มามาไม่มีทางนะ จนถึงตอนนี้ทางอเมริการะบุตัวดยุคได้เพียงแค่สามตนเท่านั้น ออกัสเพิ่งถูกค้นพบไม่นานมานี้ พร้อมกับอิกมุนและลูซิเฟอร์ พวกเรายังไม่รู้ว่าพวกเขามีพลังอะไรกันแน่ แต่ด้วยการเสียสละของเหล่า player ตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่า แค่แกนดยุคตนเดียว ข้ามเขตออกมาก็สามารถทำลายโลกมนุษย์ทั้งใบได้แล้ว แต่ตอนนี้กลับไม่ได้มีแค่สามแต่มีถึงเจ็ดตน และตอนนี้ยังบอกว่าอาจจะมีอีกตน ที่อยู่เหนือกว่าพวกมันอีกอย่างนั้นเหรอ โอ้พระเจ้า
ณ ที่ใดที่หนึ่งในอาบิส
จบแล้วเหรอครับท่านออกัส
ประมาณนั้น
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า แกลนยุคผู้ยิ่งใหญ่จะถูกตัดฉับไม่พอ ตอนนี้ยังต้องการพลังของเผ่าพันธุ์ชั้นต่ำอย่างผมอีกเนี่ยนะ
มันเป็นเพียงอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็เท่านั้น ข้าสามารถฟื้นฟูได้โดยไม่จำเป็นต้องรับความช่วยเหลือจากเจ้า แต่ข้าไม่ชอบการรอคอย หากเจ้าพูดกับข้าแบบนั้นอีกครั้ง ข้าจะกำจัดเจ้าซะ
ครับ ผมจะระวังก็แล้วกันครับ แต่ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ ว่าทำไมท่านถึงร้อนอกร้อนใจ จะตามล่าตัวคิมแทยองขนาดนั้นล่ะ
เจ้านั่นเป็นพวกที่มีความสามารถพิเศษ พลังที่ได้รับอนุญาตให้มีเฉพาะผู้ถูกเลือกเท่านั้น
ผู้ถูกเลือกเหรอ แล้วใครกันเหรอครับ
ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยขึ้นสู่จุดสูงสุดของอาบิส และเป็นผู้นำของแกลนไดยุคขึ้นไปท้าทายอาณาจักรเบื้องบน ราชันแห่งอาณาจักรเบื้องล่าง
ราชันแห่งอาณาจักรเบื้องล่าง
แต่ข้าก็คิดว่าตอนนี้มันแตกต่างออกไปแล้ว ข้าจะออกคำสั่งใหม่ให้กับเจ้า ผู้ทำพันธสัญญาเจ้าจงไปโลกมนุษย์ เร่งแผนการของเจ้าเสีย และนำพาให้โลกดำดิ่งสู่ความโกลาหล ไขกุญแจแห่งราชันของอาณาจักรเบื้องล่างและมามอบให้กับข้า ข้าจะใช้กุญแจเพื่อพิชิตอาบิส และขึ้นสู่บัลลังก์ของราชันคนใหม่
น้อมรับคำสั่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินการตามแผนของท่านออกัสอย่างแน่นอน
ณสมาคมเพลเยอร์อเมริกา
ท่านประธาน คุณวางแผนจะทำอะไรต่อไปเหรอครับ
เราจำเป็นจะต้องจัดประชุมฉุกเฉินทันที ถึงฉันจะคาดว่าไม่น่ามีมาตรการรับมือที่มีประสิทธิภาพอยู่ก็ตาม
แค่อเมริกาเหรอครับ
ฮะ
นี่ไม่ใช่เรื่องของสมาคมเพลเยอร์อเมริกาอย่างเดียวแล้วนะครับ อนาคตของมวลมนุษยชาติตกอยู่ในความเสี่ยง ทั่วโลกจำเป็นต้องรู้ข้อมูลนี้ด้วยเหมือนกัน
ถ้าเราทำแบบนั้นอาจจะเกิดความวุ่นวายที่เราไม่สามารถควบคุมได้ขึ้นมา
แต่มันอาจจะเป็นโอกาสที่ได้รวบรวมพลังจากทุกคนนะครับ ริกกี้เธอไม่เคยเป็นคนที่ให้ผลประโยชน์กับประเทศตัวเองเพียงอย่างเดียว ได้โปรดให้เกียรติความปรารถนาของเธอด้วยครับ
เฮ้ยก็ได้เมื่อเราจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราจะเปิดเผยเรื่องนี้ผ่านสมาคมเพลเยอร์โลก
นอกจากสิ่งที่เห็นใน Memorize แล้ว ผมยังได้เห็นร่างแห่งแสง ซ่อนอยู่ใต้ส่วนลึกของความทรงจำของเธอ
เออแม้แต่เรื่องนั้นก็ยังเห็นด้วยเหรอ
ท่านประธานครับ คิมแทยองเป็นพันธมิตรที่สำคัญที่สุดของพวกเรานะครับ
เออ
คิมแทยองกรุณาตามเรามาสักครู่
ถ้าคุณศึกษาประวัติศาสตร์อยู่บ้างคุณก็น่าจะรู้ว่ามนุษยชาติก่อนและหลังพบอบิสนั้นได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงขึ้น
ใช่ เมื่อเราผู้คนได้รับการปลุกพลัง พวกเขาก็จะสามารถเข้าถึงทรัพยากรได้ ทรัพยากรที่ไม่ได้อยู่บนโลก เพราะมันมาจากอบิส เพื่อผลักดันความก้าวหน้าของเรา
แต่นั่นนะคือความเชื่อทั่วๆไปแต่มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดอาบิสกับการปลุกพลังของมวลมนุษยชาติไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันในตอนแรกอาบิสก็เป็นเหมือนขุมนรกที่เราไม่อาจรับมือได้แต่มันได้กลายเป็นดินแดนแห่งโอกาส หลังจากอเมริกาได้กอบกู้บางสิ่งขึ้นมาจากมหาสมุทรแปซิฟิก เราได้เชื่อมต่อกับสิ่งนี้เรามนุษยชาติก็ได้รับการปลุกพลัง
นี่คือ
ฉันขอแนะนำให้รู้จัก ความอยู่รอดของพวกเราและขุมทรัพย์ที่พัฒนามนุษยชาติเราเรียกมันว่าไร้นาม คุณจะเรียกมันว่าเทพเจ้าก็ได้ เพราะการมีอยู่ของมันก็ไม่ได้ไกลจากนั่นมากนัก แต่ในเชิงทางการ เราก็ไม่สามารถอ้างอิงมันว่าเป็นพระเจ้าได้เหมือนกัน
พระเจ้าไร้นามเหรอ ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ราชัน อเมริกาซ่อนอะไรที่ใหญ่โตขนาดนี้มาตลอดเลยเหรอครับ
จุดยืนของฉันยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ชาติที่ถูกเลือกหรือถูกนำโดยชนชั้นผู้นำไม่กี่คน จะต้องเป็นผู้นำที่นำความก้าวหน้ามา น่าเศร้าที่ถึงมันจะเป็นความลับ แต่เราก็ไม่ได้อะไรจากมันเลย ตั้งแต่มีการปลุกพลังครั้งแรกเกิดขึ้น ไม่ว่าจะคนก่อนหน้านี้ หรือคนก่อนหน้าโน้น ก็ไม่ได้อะไรจากไร้นามเลย แต่เราก็ได้ค้นพบเบาะแสเล็กๆน้อยๆจากไร้นามบ้างแล้วเหมือนกัน ฮะ เมื่อกี้มันเหมือนขยับ